มาครับเชิญมา ผมนี้จะพาพี่น้องทั่วถิ่น มาพบกับอาหารการกิน พริกกระเทียมนะครับ ตำครับตำ ตำพริกกระเทียมก่อนนะครับ ตำถั่วฝักยาวก่อนนะครับ บีบมะนาวครับ มะเขือเทศหั่นนะครับ ปลาร้าปรุงรสนะครับ ปลาครับ หอยดองครับ ตำก็ปรุงครับผมเคล้าให้เข้ากันนะครับ มะละกอนะครับลงไป ใส่นมจีนหรือว่าข้าวปุ้นลงไปนะครับ ผักที่เราลวกน้ำร้อนเตรียมไว้นะครับผม มี ต้นคะน้านะครับข้าวโพดต้มนะครับ ดอกกวางตุ้ง ถั่วลันเตานะครับ มะเขือดิบนะครับ แล้วก็ สายบัวนะครับ เป็นครกเลยนะครับ ขออภัยครกเล็กไปหน่อยนะครับ ที่เคล้าเอานะครับ เคล้าเครื่องปรุงและเครื่องตำต่างๆให้เข้ากันนะครับ ตำของเราก็ เข้าเครื่องกันดีแล้วนะครับ จะอร่อยก็ต้องชิมนะครับ ชิมตำซั่วผักของเราวันนี้ครับผมเมนูนี้ตำซั่วผักนะครับชิมชิมชิม สุดยอดรสชาติมาแล้วครับผมนี่คือ ตำซั่วผักนะครับ ใส่หอยดองแล้วก็น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยนะครับ คลื่น มุกดาหารจะพาไปกิน อร่อยนะครับถ้าใครได้กิน ใส่เต้าหู้ไข่โรยหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อร่อยนะครับถ้าใครได้กิน มาสิมาชิม แซบแซบพี่น้อง สวัสดีครับ ผมคลื่น มุกดาหารนะครับผม วันนี้ชวนท่านผู้ชม กินตำนะครับผมตำซั่วผักนะครับ ใส่หอยดองใส่น้ำปลาร้านะครับผม แล้วก็มี เต้าหู้ไข่ด้วยครับเสริมด้วยเต้าหู้ไข่นะครับผมเอาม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 าทานด้วยกันนะครับ แซ่บ ถูกใจครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจัดมากันนะครับ อืม ตำซั่วผักครับ หลายอย่างครับผม ไม่มีผักนะครับ เพราะว่าในตัวตำนี้เป็นผักอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีผักอะไรมากมายมีแค่ผักกาดขาว มาประดับ ถาดให้สวยงามนะครับผม กินแล้วกันครับ รสชาติตำ ตำซั่วผักครับผม ใส่ข้าวปุ้นเขาใส่ข้าวปุ้น แซ่บแซ่บพี่น้อง เต้าหู้ไข่ครับ ถั่วลันเตา ลวกครับ มีมะเขือดิบด้วยนะครับสายบัวด้วยครับ ขออนุญาต มือหยุมเลย นัวทั้งปลาร้า อร่อยทั้งหอยดองด้วยครับ เสริมความแซ่บ สองอย่างครับ ช่วยกินตำครับวันนี้ มามามา ออกเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวหอยดอง น้ำมะนาวด้วย เดี๋ยวจะจัดการทีหลังนะครับกับตำถาดนี้ครับผม แต่สำหรับ คลื่น มุกดาหาร ก็คงจะลา เพื่อนๆไปก่อนนะครับผมตำซั่วผักรวมนะครับผมคลื่น มุกดาหารนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะขอรับ สวัสดีครับ